สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของ ดวงโดยทั่วไปนะครับสำหรับชาวพฤษภเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อเป็นดวงของคุณคนเดียวนะครับสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ประจำตัวของคุณได้เป็นไพ่ Strength แสดงว่าช่วงนี้คุณเองนะครับมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการมีกลยุทธ์การมีแนวชั้นเชิงนะครับกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำอะไรมักจะมี ระเบียบแบบแผนกับการคิดการตัดสินใจมากขึ้นและมีโอกาสที่ตัวเราเองจะเป็นผู้นำได้ดีขึ้นนะครับคำว่าเป็นผู้นำไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบว่าโอ้บุกตะลุยคนเดียวข้างหน้าอย่างนั้นนะครับหมายความว่าความเป็นผู้นำแปลว่าเราสามารถที่จะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมากขึ้นกับในเรื่องของสิ่งต่างๆมากขึ้นส่วนมากชาวพฤษภมักจะเป็นคนที่ไม่ได้ถ้าดาวประจำตัวไม่ได้เป็นแบบ เด่นนะครับก็แปลว่าเราก็แค่เป็นแบบผู้ support ที่ดีนะครับเพราะว่าชาวพฤษภเป็นคนที่ค่อนข้างยอมให้คนอื่นมากกว่าไม่ยอมคือเราไม่ได้แบบอยากจะเป็น number one นะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า คือเขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนเราค่อนข้างดูมี power energy เยอะไงกับการเป็นความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของเรามันพิสูจน์แล้วว่าเราประสบความสำเร็จได้เราพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถเข้มแข็งพอที่จะลุยทุกอย่างและประสบความสำเร็จได้จากไพ่ Strength คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายแค่คุณเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วตัวเราเองจะไปในทิศทางที่ดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นดูดีและมีเสน่ห์นะครับแล้วทำให้เรามีในเรื่องของการทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้ลงตัวมากขึ้นสังเกตดูว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นรูปผู้หญิงที่กำลังกอดสิงโตอยู่จริงๆคลอเคลียสิงโตได้นะหมายความว่าเราสามารถที่จะพิชิตปัญหานะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์แล้วไปในทิศทางที่ดีด้วยสติความคิดของเรานะครับไม่ได้ด้วยวิธีอื่นดังนั้นเนี่ยคือเรามีโอกาสดีๆกับแนวความคิดอยู่แล้วนะครับที่เราจะไปในทิศทางที่ดีและยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมให้กับตัวคุณมีไพ่ The Hierophant The Hierophant แปลว่าเราสามารถที่จะมีเชาวน์ปัญญา มีความคิดนะครับในการตกผลึกการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมีเหตุและมีผลรองรับอยู่เสมอนะครับค่อนข้างมีเหตุผลนะในช่วงเนี้ยเราก็แบบคิดอะไรทำอะไรค่อนข้างดูสงบ control นะครับหรือ concentrate อะไรได้ดีขึ้นหรือสามารถที่จะมีการปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติเปิดรับเปิดกว้างนะครับทำให้เราเหมือนกับว่ามี ความรู้สึกที่ดีกับในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาแล้วเราสามารถ process ได้ดีขึ้นนะครับประมวลผลได้ดีขึ้นนะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นและยังมีคนสนับสนุนให้กับตัวเราอีกต่างหากเพราะว่าดาว ตอนนี้นะครับเท่าที่ดูคือดาวเนี่ยจะมากองกันอยู่ในภพเรือน วินาศใช่ไหมครับแล้วกำลังดาวราหูกำลังจะออกไปจากเรือนวินาศแล้วนะครับไปเข้าสู่เรือน ลาภะโอ้ทีนี้บอกเลยว่าชาวพฤษภจะประสบความสำเร็จแบบเยอะมากและดาวพฤหัสก็จะทับลัคในอีกไม่ช้านี้ก็ยินดีด้วยนะครับแต่คงถ้าพฤหัสทับลัคน่าจะเป็นหลัง มาประมาณเมษายนก็ช่วงประมาณหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับก็เขาดาวรอไปเลยนะครับนะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับยังไงเราก็ยังมีโอกาสดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำหนุนนำให้กับตัวเราเองนะครับมีเซนส์มีลางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเรานั้นประสบความสำเร็จได้แต่ตัวเราอาจจะต้องพยายามตัดในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความเป็น negative หรือความเป็น ความคิดมากวิตกกังวลหรือความรู้สึกที่อาจจะดูหงุดหงิดใจนิดหน่อยนะครับก็คือ Seven of Cups เกิดขึ้น Seven of Cups เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะดูเหมือนกับ เขาเรียกไงดีล่ะ เหมือน sensitive อะนะครับ sensitivity มากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ค่อนข้างดูเหมือนกับมีความอ่อนไหวง่ายอาจจะเป็นเพราะดาวมฤตยูโคจรทับกับลัคนาของคุณเองดาวเกตนำหน้านะครับมันทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนแบบจิตใจมันอาจจะดูแบบภาวะพะวงนิดนึงแต่คุณไม่ต้องกังวลนะเพราะตัวเราเองมีสติความคิดที่ดีและมีความเข้มแข็งในตัวในตนพอที่จะสะกดข่มทุกสิ่งทุกอย่างได้มากขึ้นเพราะคุณเกิดในราศีพฤษภพฤษภเนี่ยเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรดีอะ เป็นคนที่แบบมีพลังงาน energy กับการที่มีความหนักแน่นมั่นคงที่สุดใน 12 ราศีเกิดในราศีธาตุดินก็คือหนักแน่นอยู่แล้วนะครับแถมยังอยู่ในกลางธาตุกลางธาตุคือความเสถียรที่สุดจึงทำให้ชาวพฤษภเป็นคนที่ยึดติดแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็หนักแน่นมั่นคงที่สุดใน 12 ราศีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเรายังมีความเข้มแข็งในตัวในตนอยู่แล้วนะครับแต่ดาวมฤตยูเนี่ยเวลาตอนนี้ได้โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วมันก็อาจจะทำให้เรานะครับมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นถ้าเรานะครับยอมปรับยอมเปลี่ยนแปลงชาวพฤษภจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ใครที่ไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเราเองจะถูกโลกหรือถูกคนสังคมโดยรวมเนี่ยปรับให้ตัวคุณนะครับไปในทิศทางอีกทิศทางหนึ่งก็ได้เช่นกันมันอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับในการปรับก่อนหรือเราจะรอให้สังคมหรือว่า แรงกระแสของโลกเนี่ยปรับเราไปในทิศทางนั้น อันนี้มันก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ขึ้นไพ่ The Temperance ด้วยเห็นไหมครับ ดวงดาวมันสอดคล้องกัน เราต้องพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อย่ายึดติดนะครับ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป การที่เรามีสติกับการตั้งมั่นอ่ะมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ บางทีมันก็ช้า บางทีมันก็ไม่ชัวร์บางทีมันก็แบบกว่าเราจะแบบ เขาเรียกไงล่ะเหมือนจะทำให้ทุกอย่างมันมั่นคงพอนะมันต้องใช้เวลานานเกินไป มันต้องรันขบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่แรกจนจบเลย มันเหมือนขบวนการที่มันเป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหมครับ มันดีนะ แต่คุณลองคิดดูว่ามันตามกฎตามเกณฑ์ตามระเบียบเกินไปอ่ะทุกอย่างมันจะช้า แล้วก็แบบกว่าเราจะสำเร็จกว่าเราจะได้ เอาง่ายๆ ลองไปคิดดูว่าเรานะครับลองเปรียบเทียบดูว่าชาวพฤษภจะเหมือนการติดต่องานราชการอ่ะคิดดูว่างานราชการช้าแค่ไหนปิดเสาร์อาทิตย์ปิดนั่นปิดนี่ปิดนู่น ปิดทุกอย่างเลย แต่ว่าเอกชนน่ะแบบมันก็ปิดบ้างแหละ แต่ว่ามันก็ยัง flow มันก็แบบไปเรื่อยๆได้อะครับ run process ไปได้เรื่อยๆ แบบนั้นแหละ ให้เรานึกถึงว่าชาวพฤษภจะเหมือนกับเอกชนไม่ใช่เหมือนจะเหมือนรัฐบาลที่แบบต้องทำอะไรเป็นขั้นเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนไป มันจะค่อนข้างดูเสถียรแต่ช้ามากเลย แต่ละขั้นตอนแต่ละอย่างมันจะช้านะนานนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราทำแบบเอกชนอ่ะมันจะแบบไปแบบสบายๆไปแบบเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องปรับนะ ถ้าดาวมฤตยูมาแล้วเราต้องปรับนิดนึงแล้วเราจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า The Temperance หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสดีๆ กับสิ่งที่มันเป็นการเติบโตการพัฒนาด้วยตัวเราเองต้องมีความเข้มแข็งกล้าที่จะ move on กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อิทธิพลใต้สำรับคือ Six of Swords เกิดขึ้น คือเราต้องปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดูขัดแข้งขัดขา อะไรที่มันแบบขัดหูขัดตา อะไรที่มันแบบเหมือนทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดของเรา mindset ของเรา หรือ ผู้คนรอบข้าง อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงหรือปรับทุกอย่างแล้วเราจะไปในทิศทางที่ดี อย่ายึดติดปล่อยวางเหมือนไพ่ใบนี้ผู้หญิงคนนี้กำลังปล่อยเห็นไหมครับ ปล่อยดาบเนี่ยมันแปลว่าอะไรแล้วกำลังจะมีแสงสว่างอยู่ตรงปลายเหมือนปลายอุโมงค์เลย มันแปลว่าเรากำลังจะเห็นทางออก เรากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้น มันจะเห็นทางออกที่ดีขึ้น ดังนั้นชาวพฤษภพยายามนิดนึงนะครับกับการเปลี่ยนแปลงและเราจะดีขึ้นนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยใครกำลังรอคอยงานนะครับกำลังรอคอยแบบพันธมิตรรอคอยหุ้นส่วน partner ต่างๆหรือว่ารอคอยในเรื่องของ การที่ไปสมัครงานแล้วอยากจะได้งานอยากจะมีคนมาช่วยเราหรือแบ่งเบาภาระสิ่งต่างๆของเราเพราะตอนนี้เราค่อนข้างมี power มี energy มากนะครับอยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้นจาก Nine of Wands เนอะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังแบบรอคอยใครสักคนหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือเรามาสนับสนุนเราหรือมาส่งเสริมในสิ่งที่เราอยากจะก้าวไปข้างหน้าที่ดีขึ้นนะครับบางทีเราทำเองมันก็เหนื่อยมันก็ล้ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับเราค่อนข้างดูงานแบบสุ่มเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราอยากจะมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนมาคอยแบ่งเบาภาระเรานะครับมีไพ่ใบนี้เลย Two of Cups เกิดขึ้น แปลว่าเราอยากมีพันธมิตรมาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเราอยากมีกัลยาณมิตรที่มาแบบให้กำลังใจเราอะไรเราอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนตรงนั้นบ้างเพื่อที่เราจะได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราทำอะไรคนเดียวมันก็จะรู้สึกว่าแบบ คือเหมือนโบราณที่เขาบอกอะนะครับ สองหัวนะครับก็ยังดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วในการคิดในการตัดสินใจเนาะมันเป็นอะไรที่เราแบบถ้าเรามีคนช่วยเหลือสนับสนุนมันก็น่าจะดีขึ้นมันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีนะครับแบบนั้นเป็นต้นไม่ต้องกังวลนะครับเรากำลังจะมีคนที่มาคอยสนับสนุนหรือมาคอยส่งเสริมให้กับตัวเรานั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้น2ถ้วยมาแปลว่าเรากำลังจะมีหุ้นส่วน partner นะครับที่มาคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเราเองก็ได้หรือมาแบ่งเบาภาระของตัวเราเองก็ได้หรือใครทำงานประจำจนแบบวิ่งจนหัวขวิดแล้วนะครับเหนื่อยล้าไม่มีใครมาช่วยอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะมีคนมาช่วยเหลือละนะครับหรือมีพนักงานมาเข้ามาช่วยเหลือมา support เรามากขึ้นหรือใครที่ขาดลูกน้องอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มแล้วมาช่วยเหลือมาสนับสนุนกับตัวเราเองแบบเนี้ยเป็นต้นได้นะครับดังนั้นก็ถือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเพราะว่าสังเกตดูว่าเป็นลูกผู้ชายกำลังเทน้ำให้กับผู้หญิงมันคือการเสียสละให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแปลว่าเราจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนะครับก็บอกเลยว่าโอเคนะครับการงานก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการและลองมองสถานการณ์โดยภาพรวมให้ดีแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับอาจจะต้องไปช่วยเหลือบริวารนิดนึงนะครับบริวารอาจจะมีต่อต้านหัวแข็งในบางคนบางครั้งเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปหรือเราอาจจะต้องไปช่วยชี้แนะนะครับในเรื่องของบริวารเพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็ลงตัวได้มากกว่านี้นะครับ แต่คุณสามารถจัดการได้อยู่แล้ว เรื่องมันไม่ได้ใหญ่โต มันเป็นเรื่องปัญหาเล็กๆที่เข้ามา ให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขนะครับ แบบเนี้ยมากกว่าเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของคุณได้ไพ่7เหรียญเป็นไพ่ใบเดียว แต่7เหรียญเนี่ยเป็นไพ่กลางๆถึงค่อนข้างโอเคนะครับ หมายถึงว่าช่วงเนี้ยคุณค่อนข้างมีโอกาสดีๆนะครับ กับในเรื่องของการเงิน เงินอาจจะไม่ได้อู้ฟู่ แต่อย่างน้อยคุณหมุนเงินได้สบายๆ ค่อนข้างโอเค คล่องมือนะครับนะ มีโอกาสที่จะดีในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาแบบ ไม่ขาดมือ แต่ก็ไม่ได้หวือหวา มันก็โอเคไปในระดับ7เต็ม10อะเนาะ มันก็ประมาณนั้นแหละ ก็โอเคขึ้นนะครับ ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนผลตอบรับ บางคนทำ OT มากขึ้นก็ได้รับเงิน OT มากขึ้นนะครับ ได้เบี้ยเลี้ยงได้อะไรมากขึ้น ได้สวัสดิการสิ่งต่างๆที่ดีขึ้น เพราะ7เหรียญเนี่ยมันแปลว่าการได้รับดอกได้รับผลแหละ จากสิ่งที่เราทำเอาไว้หรือใครลงทุนเอาไว้ก็เริ่มที่จะได้ผลกำไร ได้รับผลตอบแทนนะครับ กลับคืนมาแบบนี้เป็นต้นเนาะ อย่างน้อยก็ได้ดอกเบี้ยได้อะไรแบบนี้กลับมา ถึงแม้มันจะเล็กๆน้อยๆ แต่มันเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเรากำลังได้กำไรนะครับ เข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเล็กน้อยคือสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองนะครับ ไพ่เดทมา เดทไม่ได้แปลว่าเราจะเสียชีวิต แต่แปลว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นะครับ หรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ ข้าวของเสียหายอะไรเงี้ย ต้องใช้จ่ายในเรื่องของ การซื้อใหม่อ่ะ สมมติว่า ตัวคุณเองอาจจะทำโทรศัพท์ตก โทรศัพท์หล่น โทรศัพท์เสียอะไรเงี้ย ต้องไปซื้อใหม่อะไรเงี้ย มันก็มีประเด็นประมาณนี้เกิดขึ้น หรือเครื่องไม้เครื่องมือชำรุดเสียหายต้องซื้อแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็จะเสียเงินในเรื่องของตรงนี้บ้างนะครับ หรือว่าอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกัน แต่มันจะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมได้เช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ